เรื่องย่อละคร นางร้าย แขวไลย หญิงสาวผู้ยากจน ดิ้นรนต่อสู้ชีวิตตั้งแต่เรียนยังไม่จบมัธยมปลาย เธอรับจ้างทำงานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนงานก่อสร้าง ขนอิฐขนปูน หรือแม้แต่เสิร์ฟอาหาร แขทำทุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูพันนี แม่ที่ติดการพนันอย่างหนัก และน้องทั้งสามคนคือ ปรางทิพย์ ชมจันทร์ และวันเนา พันนีรักลูกทั้งสามคนมาก ยกเว้นแขวไลย ที่มักจะถูกแม่ดุด่า และทำร้ายร่างกายเสมอ แต่แขวไลยก็มี เขม พ่อขี้เหล้าคอยช่วยเหลือแขอยู่เสมอ วันหนึ่งหลังเสร็จงานก่อสร้าง แขวไลยรีบไปเสิร์ฟอาหารต่อ ระหว่างทางเธอถูกคนงานก่อสร้างตามมาดักฉุดจะข่มขืน โชคดีที่สองแม่ลูก อนุวดี และเกตวดี ผ่านมาเห็นช่วยไว้ได้ทัน แล้วพาไปส่งที่งานเลี้ยง ทั้งนุวดี และเกตวดี รู้สึกถูกชะตากับแขวไลยมากๆ และสงสารที่แขต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงครอบครัว ในงานเลี้ยงอนุวดี ขึ้นโชว์เต้นบนเวที ทำให้ น้อย กับเก๋ โปรดิวเซอร์และผู้จัดละคร ถูกใจอย่างมาก ทั้งสองรีบทาบทามให้ อนุวดีไปแคสบทละครทันที อนุวดีดีใจมากที่กำลังจะได้ทำตามความฝัน และเธอยังขอให้แขวไลยไปแคสงานด้วยกันอีก แขวไลยรู้ว่าอนุวดีอยากได้บทนางเอกจึงหลีกทางให้และแคสบทนางร้ายแทน ถึงผู้จัดละครรู้สึกเสียดายความสวยของแขวไลย จึงตัดสินใจให้แขวไลยรับบทนางร้ายและให้อนุวดีเป็นนางเอก ทั้งสองได้เล่นละครประกบกันเรื่องแรกและพากันดังเปรี้ยงปร้างทั้งคู่ แขวไลยได้รับฉายาว่า นางร้ายหน้าสวยหมายเลขหนึ่ง ทั้งแขวไลยและอนุวดีมักได้แสดงละครร่วมกันจนเป็นที่หมั่นไส้ของนางเอกและนางร้ายคนอื่นๆ โดยเฉพาะศัตรูอันดับหนึ่งของเธอคือ ภักสุดา ที่หมายตาภวาภพ พระเอกหนุ่มนักเรียนนอก รูปหล่อลูกชายของ วิชาญกับเกษรี เจ้าของบริษัทใหญ่ในวงการบันเทิง ที่อนุวดีและแขวลัยเซ็นสัญญาด้วย ภักสุดา นางเอกจอมวีนที่อิจฉาเธอกับอนุวดีเป็นคู่แข่งกันหลายเรื่อง ส่วนกับแขวลัยแม้จะเป็นนางร้าย แต่กลับกลายเป็นว่าสวยกว่านางเอก ที่สำคัญที่สุดคือ ภวาภพที่ได้แสดงบทรักกับแขวลัยในละคร ทำให้ภักสุดาเกลียดหน้าสองเพื่อนสนิทอย่างมาก แม้ว่าแขวลัยจะพยายามหาเงินมาดูแลสมาชิกในครอบครัวมากเท่าไหร่ก็ไม่เคยเพียงพอ ปรางทิพย์ก็เป็นสาวเปรี้ยว เรียนไม่จบชอบทำตัวเกินฐานะ แอบหาเงินทางลัดด้วยการคบหากับเสี่ยรวยๆส่วนชมจันทร์เรียนพาณิชย์แต่เกเรไม่ค่อยเข้าเรียน โดยที่แม่ไม่รู้เรื่อง ครอบครัวของแขวลัยเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แขวลัยเริ่มคบกับอาทิตย์หนุ่มธนาคาร เจ้าเล่ห์ที่หวังปอกลอกแข เพื่อเอาเงินมาให้จุ๋มเมียรัก อาทิตย์มีปัญหาด้านการเงินบ่อยๆ และยืมเงินแขวลัยเป็นประจำ เขาปากหวาน ช่างเอาอกเอาใจ สร้างภาพให้ตนเองดูอบอุ่นจนแขวลัยเชื่อ อาทิตย์คิดรวบหัวรวบหางแข แต่จุ๋มรู้ทัน แขวลัยจึงหลุดมืออาทิตย์ไปได้ แต่ก็มีคลิปหลุดว่า แขขึ้นคอนโดกับอาทิตย์ แขเครียดมาก กินยานอนหลับเกินขนาด อนุวดีนึกห่วงเพื่อน โทรหาไม่รับจึงไปหาที่บ้าน อนุวดีพาแขวลัยมานอนรักษาตัวอยู่กับเธอก่อน เพราะไม่อยากให้เป็นข่าวมากไปกว่านี้ โดยระหว่างนั้นบอกพนีว่าไปถ่ายละครต่างจังหวัดและเมื่อหายดีแล้วเธอก็รีบกลับไปบ้าน และได้พบว่าชมจันทร์น้องคนเล็กที่หายตัวไป กลับไปมั่วสุมอบายมุข กับผู้ชายในสภาพเมายาที่แย่กว่านั้น ชมจันท้องและโดนซ้อมจนตกเลือดจึงรีบพาไปส่งโรงพยาบาล และเธอได้พบกับภวาภพ ที่พาหญิงสาวในสภาพตกเลือดมาโรงพยาบาลเช่นกัน แขวไลยเข้าใจว่าภวาภพ คงแอบทำหญิงสาวคนนั้นท้องแล้วแท้งจนตกเลือด หลังจากนั้นแขวไลยไปร่วมงานเปิดกล้องละครที่ภวาภพ แสดงเป็นพระเอกส่วนนางเอกคือภักสุดา ภวาภพมักแอบมองแขวไลย และแปลกใจที่เห็นแขวไลยเดินออกจากกองถ่ายโดยไม่มีรถขับ ภักสุดาแกล้งขับรถเบียดใส่จนแขวไลยล้มลง ภวาภพได้โอกาสจึงเข้าไปช่วยเหลือ แขวไลยยอมติดรถมาเพราะเจ็บขา แขวไลยกับภวาภพเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น น้อยเตือนแขวไลยว่าอย่าเข้าใกล้ภวาภพ เพราะวิชาญและเกสรี ไม่อยากได้ลูกสะใภ้เป็นนางร้ายฉาวโฉ่ ภักสุดาก็ริษยาพยายามชงเรื่องแขวไลยกับภวาภพให้วิชาญและเกสรีรู้ ทั้งคู่จึงออกโรงกีดกันเต็มที่เพราะว่าที่ลูกสะใภ้ต้องเป็นลตาวันเท่านั้น แต่ทั้งภวาภพและลดาวันไม่ได้ชอบพอกันแถมภวาภพยังออกรับแทนแขวไลยทุกครั้ง ที่พ่อแม่ประณามเธอว่าต่ำต้อยทำให้พ่อแม่ไม่พอใจ สั่งเด็ดขาดว่าถ้ายังไม่เลิกคบกันจะยกเลิกงานละครทั้งหมดของแขวไลยและทีมงานก็จะโดนถอดด้วย แขวไลยยอมทำตามเธอบอกภวาภพให้เลิกยุ่งกับเธอ ภวาภพไม่สนใจคำขอร้องนั้นวิชาญและเกสรี รู้ทันจึงส่งภวาภพไปเรียนต่อต่างประเทศ พร้อมส่งลดาวัลย์ไปประกบลูกชายด้วย แขวลัยถูกวิชาญและเกษรีเรียกไปพบ ใช้ไม้อ่อนขอร้องให้เห็นแก่อนาคตที่ดี เพราะภวาภพมีคู่หมั้นที่เหมาะสมและกำลังจะแต่งงานกัน แขวลัยเสียใจมากและยอมถอยออกมาจากภวาภพ ส่วนภรณีน้องสาวภวาภพที่คร่ำเคร่งกับการเรียนเพื่อให้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งตามใบสั่งพ่อแม่ ภรณีอยู่กับการเรียนและไม่มีสังคมเหมือนโชคชะตากลั่นแกล้งเธอให้สนิทกับบอยหรือบันดาล นักศึกษาคณะเดียวกันแต่เป็นลูกแม่ค้าขายอาหารในมหาวิทยาลัย เกษรีรู้กำพืชบอยก็ตำหนิติเตียนภรณีอย่างรุนแรง เธอเครียดจนเป็นลม ภวาภพสงสารจึงพาน้องไปเที่ยวทะเล และภวาภพได้แอบนัดแขวลัยไปเที่ยวด้วยกัน วันเนาน้องชายแขวลัยมีเรื่องถูกตำรวจจับเพราะไปมั่วสุมยาเสพติด จนเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา พ่อก็โดนจับฐานเล่นการพนัน โดนทวงหนี้ ทำให้ภาพพจน์ของแขวลัยย่ำแย่มากขึ้น ดูคล้ายถูกแขวลัยทอดทิ้งไม่แยแสพ่อ เกษรีและคุณวิชาญยื่นคำขาดให้ภวาภพแต่งงานกับลดาวัลย์ ภวาภพเลยตัดสินใจหนีออกจากบ้าน มีรถหรูเพียงคันเดียวที่เป็นชื่อเขา เขาตัดสินใจขายรถเอาเงินส่วนนั้นมาเช่าคอนโดอยู่กับแขวลัย ขณะที่มีนักข่าวปาปารัสซี่มาคอยสอดแนม ทำให้กระแสข่าวทั้งคู่เกิดการต่อต้านของสังคมที่กล่าวหาว่าแขวลัยเป็นต้นเหตุให้ภวาภพขาดความเคารพพ่อแม่ แขวลัยตกเป็นข่าวในทางไม่ดี เธอเครียดจนอาเจียนออกมาเป็นเลือด ภวาภพพาส่งโรงพยาบาล แพทย์บอกว่าต้องผ่าตัดด่วน ในขณะนั้นวิชาญติดต่อมาบอกว่าภรณีน้องสาวตกบันได และเลือดคั่งในสมอง ภวาภพรีบกลับไปดูภรณี พอแขวไลฟื้นขึ้นมาก็พบกับลดาวัลย์ที่มาบอกเธอว่าภรณีเครียดจัดจนตกบันไดอาการสาหัส เพราะแขวไลเป็นต้นเหตุทำให้ครอบครัวของภวภพต้องแตกแยกแขวไลจึงยอมรับเช็คคุณวิชาญเพื่อแลกกับการเลิกกับภวภพ และภวภพเสียใจมากเขาตัดสินใจแต่งงานกับลดาวัลย์เพราะอยากประชดชีวิต เมื่อแขวไลอาการดีขึ้นเธอตัดสินใจหนีหายไปมีเพียงอนุวดีเพื่อนสนิทที่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน ส่วนปรางทิพย์ได้บอกความจริงกับภวภพเรื่องที่แขวไลขอเลิกกับเขา ทำให้ภวภพออกตามหาแขวไล ชีวิตนางร้ายในละครอย่างแขวไลที่ทำแต่ความดีในโลกแห่งความเป็นจริงเธอจะได้รับผลตอบแทนที่ควรค่าแก่ความดีนั้นหรือไม่ ติดตามละครนางร้าย จะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงอังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง 7